สวัสดีค่ะทุกคนด้วยความที่ส่วนตัวเนี้ยเป็นคนที่จะต้องใช้ sleeping mask นะคะ ก็คือมาร์กหน้าแล้วก็เข้านอนเลย คือไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องมานั่งรอว่าจะครบเวลา 15 นาที 30 นาทีจะไปล้างมาร์กออกได้หรือยังอะไรนะคะ เพราะว่าคือด้วยความแบบเวลาเราก็ต้องมีความกระชับบ้างในบางครั้งนะคะ เป็นเวลาที่เร่งด่วนอะไรเงี้ยปูก็จะเน้นไปที่การใช้ sleeping mask เป็นหลักก็คือมาร์กเราก็ไปนอนเลยไม่ต้องล้างออก ตื่นเช้ามาก็ค่อยล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเลยไปกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นการมาร์กที่ง่ายมาก แต่ว่าพอปูมาเจอมาร์กตัวนี้นะคะ ที่จะมาพูดถึงเนี่ยนะคะ ใช้เวลาแค่ 1 นาทีเท่านั้นเองค่ะในการมาร์กหน้าแล้วก็เป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวของเรามีความ glow แล้วก็กระจ่างใสแล้วก็เป็นการที่ทำให้รูขุมขนกระชับอีกด้วยค่ะ โดยใช้เวลาแค่ 1 นาทีเท่านั้นในการมาร์กนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าตามจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้มาร์กนะคะในรูปแบบของแผ่นมาร์กนะคะ เพราะว่าปูก็เคยใช้มาร์กที่เป็นในรูปแบบของแผ่นมาร์กมาแล้ว ทิ้งไว้นะคะทั้งเวลาเนี่ยประมาณ 15-30 นาทีกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแบบเวลาเราก็ไม่ค่อยเยอะในช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะคะเราก็พอช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีเราก็ขี้เกียจเราก็ไม่อยากที่จะแบบมามาร์กหน้าเราก็แบบว่ารอ 15 นาที 30 นาทีอะไรเงี้ยนะคะ บางทีเราก็สามารถที่จะต้องไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วพอมาเจอตัวที่เป็นมาร์กที่ใช้เวลาแค่ 1 นาทีเนี่ยเป็นอะไรที่มัดรวมรวบตึงแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับเวลาได้ดีมากๆเลยค่ะ 1 นาทีที่ช่วยในการบำรุงผิวเป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวปูจะมาเล่าถึงคุณสมบัติให้ฟังก่อนนะคะแล้วก็จะไปมาร์คให้ดูกับหน้าสดๆเลยค่ะแล้วก็จะมาพูดถึงในตัวที่เป็นแบบมาร์คตัวนี้นะคะ เพราะว่ามาร์คตัวนี้นะคะเขามาในรูปแบบของแป้งนะคะ ก็คือเหมือนเหยาะแป้งที่ลงบนมือแล้วเราก็เอาไปมาร์คที่หน้านั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวปูจะมา เล่าถึงคุณสมบัติก่อนนะคะ ในเรื่องของมาสก์ตัวนี้เราก็จะมามาสก์หน้าให้ดูค่ะ Exfoliating enzyme mask จาก Sisley ตัวนี้นะคะ จะเป็นมาสก์แบบไฮบริดนะคะ ที่จะทำความสะอาดผิวของเรานะคะ แล้วก็เป็นการช่วยบำรุงผิวของเราช่วยผลัดเซลล์ผิวให้มีความเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสนะคะ เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ แล้วก็รูปแบบของมาสก์เนี่ยนะคะ จะเป็นมาในรูปแบบของแป้ง เมื่อผสมกับน้ำเนี่ยจะกลายเป็นครีมมาสก์แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ โดยเฉพาะผิวบอบบางและแพ้ง่ายนั่นเองค่ะ2 step เพื่อผิวสุขภาพดีนะคะ step ที่ 1 ก็คือ prepare and exfoliate หรือว่าการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็การเตรียมผิวนั่นเองค่ะ การผลัดเซลล์ผิวที่ได้จากเอนไซม์จากธรรมชาตินะคะ เป็นส่วนผสมเพื่อที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไป โดยไม่ทำลายความชุ่มชื้นของผิวนะคะ ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มแล้วก็เรียบเนียนพร้อมที่จะเปิดรับในการบำรุงในขั้นตอนต่อไปนั่นเองค่ะ step ที่ 2 คือ Reveal Radiance ค่ะ คือเป็นการเผยผิวเปล่งประกายสดใสเพราะมาสก์เนี่ยมาในรูปแบบของแป้งนะคะ เพื่อคงคุณสมบัติแล้วก็คงประสิทธิภาพไว้ได้อย่างยาวนาน มีส่วนผสมที่มีชื่อว่าวิสทีเรียและมะพร้าวเพื่อเปลี่ยนจากแป้งนะคะ ให้กลายเป็นครีมมาสก์นั่นเองค่ะ พอเมื่อมาร์กลงบนผิวนะคะ ก็จะเป็นการช่วยทำความสะอาดผิวโดยไม่ทำลายความสมดุลของผิว แล้วก็อีกทั้งเนี่ยยังมีส่วนผสมของวิตามิน B3 นะคะ ที่ช่วยลดความหมองคล้ำ ช่วยให้ผิวเปล่งประกายสดใส แล้วก็ช่วยให้รูขุมขนกระชับ แล้วก็ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนอีกด้วยค่ะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ นอกจากที่จะใช้เป็นมาสก์ที่มาร์กไปที่ผิวหน้าของเราแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่1นาทีแล้วก็ไปล้างออก เขายังสามารถใช้เป็น pre mask ได้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถมาร์กหน้าก่อนที่จะไปใช้มาร์กที่เป็นแผ่นๆก็ได้นั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าใครสะดวกที่แบบมีเวลาเยอะนะคะ ก็ใช้มาร์กตัวนี้ไปก่อนก็ได้เป็น pre mask แล้วก็ไปมาร์กผิวหน้าอีกทีหนึ่งที่จะใช้เป็นมาร์กแผ่นนั่นเองค่ะ หรือว่าจะใช้เป็น pre skin care นะคะ ก็คือเป็นการใช้มาร์กหน้าไปก่อนก่อนที่จะเป็นการเตรียมผิวลงสกินแคร์ในการบำรุงผิวในขั้นตอนต่อไปนั่นเองค่ะ และถ้าใช้เกิน 4 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ก็จะทำให้ผิวเรียบเนียนเปล่งประกายรูขุมขนกระชับนะคะ ผิวเนี่ยดูมีความ glow เป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ ในส่วนของสนนราคาเนี่ยปูซื้อเจ้าตัวนี้มานะคะ 57 ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,052 บาท แต่ว่าราคาที่ฝั่งไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 3,690 บาท ถึง 4,100 บาทนั่นเองค่ะ และการมาสก์นะคะก็ใช้เวลาแค่ 1 นาทีเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำค่ะ แล้วก็มาร์กอาทิตย์ละ2หนนะคะ ก็คือสัปดาห์ละ2หน ก็จะทำให้ผิวเนี่ยของเราเนี่ยมีความได้ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยให้ผิวเนี่ยมีความสะอาดขึ้น แล้วก็เพิ่มความ glow ให้กับผิว เพราะว่าบางทีเนี่ยเราแต่งหน้าเราเจอฝุ่นเจออะไรต่างๆนะคะ การมาสก์หน้านะคะ ก็จะทำให้เป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกไปนะคะ แล้วก็ตัว Exfoliating enzyme mask ของ Sisley ตัวเนี้ย ก็เวลาเรามาร์กไปเนี่ยก็จะไม่สูญเสียความชุ่มชื้นของผิว แล้วก็ผิวเนี่ยก็ไม่ขาดความสมดุลอีกด้วยค่ะ แล้วก็เป็นมาร์กที่ 1 นาทีเนี่ยพอมาร์กไปนะคะ ในระหว่าง 1 นาทีเนี่ยผิวหน้าจะมีความตึงมากนะคะ คือเหมือนเรามาร์กหน้าแผ่นแบบเหมือนเป็นแผ่นมาร์กที่มาทาที่แปะๆบนหน้านะคะ คือผิวหน้าเนี่ยมีความตึงเหมือนกันมากๆเลย แต่ว่าใช้เวลาแค่ 1 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เดี๋ยวปูจะไปมาร์กให้ดูนะคะ เพราะว่ามาร์กเนี่ยเขาเป็นเหมือนแป้ง แล้วก็พอผสมกับน้ำเขาก็จะกลายเป็นครีมมาร์กแล้วเราก็เอามามาร์กที่หน้านั่นเองค่ะ แล้วก็จะเป็นกลิ่นที่มีความหอมอ่อนๆ แล้วก็หอมแบบเหมือนแป้งเย็นสดชื่นสดชื่นอะไรประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ มามาสก์หน้ากันเลยนี่ปูก็หน้าสดนะคะ คือก็ต้องเกลี่ยผิวนะคะ เพื่อที่จะทำการมาสก์นั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้เวลาแค่1นาที ในระหว่างที่รอเวลา1นาทีเนี่ย พอมาสก์เสร็จไปนะคะ ผิวหน้าจะมีความตึงมากๆเลยค่ะ ปูก็จะมาหยดนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ เนื้อเขาก็จะเป็นแป้งแบบนี้ค่ะ เป็นแป้งเลย แล้วก็ใช้แค่ประมาณ1ช้อนชานะคะ ในการมาสก์ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นแป้งผงๆแบบนี้เลย แล้วก็ผสมกับน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแปรสภาพเป็นครีมมาร์กนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆมาร์กไปที่หน้านะคะ ปูก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เนี่ยค่ะปูก็ใส่น้ำไปนะคะ แล้วก็เราก็วนๆนะคะ วนๆให้เขาเป็นเนื้อครีมค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็พอเป็นเนื้อครีมแบบนี้เสร็จนะคะ ก็มาร์กเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยมีความหอมสดชื่นด้วย แล้วก็พอทาทั่วหน้าเสร็จนะคะ ก็ทิ้งไว้1นาที แล้วก็ค่อยไปล้างออกนั่นเองค่ะ พอมาร์กไปเสร็จนะคะ ตอนนี้ยังสามารถขยับปากได้อยู่นะคะ พอ ไปสักแป๊บนึงนะคะ หน้าเราก็จะมีความตึงแล้วค่ะ หลังจาก1นาทีผ่านไปนะคะ ปูก็ไปล้างหน้าเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ล้างหน้ามาแล้วนะคะ ก็มีความชุ่มชื้นที่ผิวด้วยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าหน้าสะอาด แล้วก็มีความที่แบบรู้สึกสดชื่นดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ล้างหน้ามาแล้วก็เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้นะคะก็หน้าสด ค่ะ ก็ได้เห็นการมาร์กหน้าไปแล้วนะคะ คือเป็นอะไรที่ง่ายมาก แค่เทลงบนฝ่ามือของเราประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็นำไปผสมกับน้ำนะคะ เพื่อให้ได้ความที่เป็นครีมมาร์ก แล้วก็เอามาทาบนที่หน้าของเรานะคะ ก็ค่อยๆมาร์กไป แล้วก็ทิ้งไว้แค่ 1 นาทีนะคะ เป็นการมาร์กแบบว่าแค่ 1 นาทีเท่านั้น คือเป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลยในการทำที่เป็นการแบบบำรุงผิวของเราให้มีความ glow แล้วก็ผิวของเราสุขภาพดีขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่มัดรวมรวบตึงกับเวลานะคะ ไม่ต้องใช้เวลา 15 นาที ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ คือเป็นอะไรที่รวดเร็วทันใจมากๆเลย แค่ 1 นาทีเราก็ได้ความที่ผิวเนี่ยมีความสุขภาพดี แล้วก็เป็นการที่มาร์กแบบเร่งด่วน เรียกว่ามาร์กแบบเร่งด่วนก็ได้ค่ะ ก็นั่นแหละ ปูก็เลยนำมาเล่านะคะ สำหรับใครที่อยากจะได้เป็นที่แบบเป็นตัวมาร์กผิวหน้า แต่ว่าไม่อยากใช้เวลานานๆนะคะ ทิ้งไว้แค่ 1 นาทีนะคะ ก็จะได้ผิวที่มีความ glow แล้วก็เป็นการช่วยบำรุงผิว แล้วก็ช่วยทำความสะอาดผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความเปล่งประกายสดใสเป็นธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ